วิกฤตต้มยำกุ้ง หรือวิกฤตเศรษฐกิจเอเชียปี 2540 เป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจไทยและหลายประเทศในภูมิภาคเอเชีย วิกฤตนี้เริ่มต้นจากปัญหาการขาดดุลการค้าและการเก็งกำไรค่าเงินบาท จนกระทั่งรัฐบาลไทยต้องประกาศลอยตัวค่าเงินบาทในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2540 การลอยตัวค่าเงินบาททำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างหนัก สถาบันการเงินหลายแห่งประสบปัญหาหนี้เสียและขาดสภาพคล่อง รัฐบาลต้องออกมาตรการฟื้นฟูระบบสถาบันการเงิน หรือที่เรียกว่า มาตรการ 14 สิงหา เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินและเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่สถาบันการเงิน มาตรการนี้รวมถึงการปิดกิจการ การแปรรูป และการปรับโครงสร้างหนี้ในธนาคารและบริษัทเงินทุนหลายแห่ง แต่ก็ส่งผลกระทบต่อพนักงานจำนวนมากที่ถูกเลิกจ้าง